หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวหมอเขียวนะคะ วันนี้พี่น้องจิตอาสาทีมครัวหมอเขียวนะคะ ได้มา พูดคุยกันเรื่องน้ำพริกค่ะ เพราะว่าท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยได้ดำริว่าการกินน้ำพริกเนี่ยจะทำให้เรากินผักสดผักลวกได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตให้แหม่มเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะแหม่มใจพอเพียงค่ะ แล้วก็มีพี่น้องที่จะเข้ามา ร่วมคุยกันเรื่องน้ำพริกในวันนี้นะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ หมูมั่นทองพุทธค่ะ
รัฐผ่องพิมพุทธค่ะ
แก้วดั่งสายฟ้าค่ะ
หมูในคำพรค่ะ
เรื่องน้ำพริกนะคะ วันนี้ที่พี่หมูนำมาให้พี่น้องและผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ในการเผยแพร่น้ำพริกของสูตรหมอเขียวนะคะ เป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ เมนูของพี่วันนี้นะคะก็เป็นน้ำพริกมะเขือ
ค่ะ
เปาะแต่ว่ามันมีมะเขือยาวด้วย ทีนี้ถ้าเราเรียกน้ำพริกมะเขือเปาะมะเขือยามก็ไม่น่าฟังใช่ไหมของพี่ก็เลยเป็นน้ำพริกสองเกลอ
น้ำพริกสองเกลอฟังแล้วก็ดูดีมาก
ค่ะ
ทีนี้ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบนี่ก็มีใช้เอ่อมะเขือเปราะนะคะอ่าแล้วก็ มะเขือยาวอ่าก็ใช้ไม่ไม่ได้เยอะก็มะเขือเปราะประมาณห้า ห้าหรือหกผลแล้วแต่ผลเล็กผลใหญ่ แล้วก็มะเขือยาวก็แค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกอะค่ะนะคะแล้วก็ทีนี้พี่ต้องการที่จะให้มันมีโปรตีนด้วย ก็เลยเอาถั่วลูกไก่กับถั่วลายเสือใส่ลงไปต้องการ texture นิดๆด้วยแล้วก็ต้องการโปรตีนด้วย ในในเมนูนี้ถ้าเกิดต้องการโปรตีนอาจจะใส่เห็ดก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเมนูนี้เพราะว่ามันพื้นฐานของน้ำพริกเนี่ยมันก็มีพริกหอมกระเทียมอยู่แล้ว แต่ไอตัว เครื่องปรุงที่เป็นพื้นฐานเช่นมะเขือหรืออะไรพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้หมด ตัวพริกหอมกระเทียมคงเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำพริกเห็ดน้ำพริกหัวปีเราก็เปลี่ยนตัวพื้นฐานแค่นั้นเองก็เลยเลือกเมนูนี้
ค่ะ
คราวนี้วิธีทำน้ำพริกมะเขืออันนี้ล่ะคะสองเกลอ
ง่ายมากเลยค่ะอ่าโดยปกติน้ำพริกพื้นฐานเขาจะใช้พริกหอมกระเทียมเนี่ยไปย่างย่างให้เอ่อเผาให้มันมีรอยไหม้ๆนะคะมันจะหอม
ให้มันหอมหอม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เอามาตำใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่พวธเราเนี่ยก็จะไม่กินของที่เผานานหรือว่าเอ่อ
ค่ะ
ทอด
ทอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าวิธีการที่เราลวกหรือต้มเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะเหมาะกับน้ำพริกของพวธ ก็เลยเลือกเมนูนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเอา เอ่อเครื่องปรุงนะคะเช่นมะเขือเปราะมะเขือยาวเนี่ยค่ะมา มันกึ่งมันไม่เชิงลวกอะมันเหมือนต้มให้นานหน่อยให้มันสุกอะค่ะ
ค่ะ
มันนิ่ม
นะคะ ใช่ให้มันนิ่มแล้วก็มีตัวถั่วเนี่ยค่ะเราก็ต้มให้สุกเลยค่ะ
ค่ะ
แยกไว้นะคะแล้วก็จะมีพริกหอมกระเทียมซึ่งพริกอะเราใส่แค่เป็นเหมือนให้มันเรียกว่าเป็นน้ำพริกอะนะ
ค่ะ
ต้อง
มีนิด
อืม
นิดนึงเดี๋ยวไม่ใช่น้ำพริก
หน่อย มันจะใส่ใช่ในในมื้อไอในเมนูวันนี้ก็ใส่อยู่ประมาณสิบเม็ดแต่จริงๆแล้วถ้าคนไม่ทานเผ็ดเนี่ยก็ลดลงไปลดลงไป
อืม
เรื่อยๆได้หรืออาจจะใช้พริกหนุ่มนะคะเอา
อืม
ซึ่งไม่เผ็ด
เม็ดออกซึ่งไม่เผ็ดแล้วก็เอาเม็ดออก
หรือพริกอ่อนก็ได้
ใช่ค่ะสามารถเอามา ใช้ได้เหมือนกัน
ก็มา
ค่ะ
นะคะหรือบางคนที่มีอาการร้อนมากเนี่ยก็
ดัดแปลงเอาเนาะ
อืม
อาจจะไม่ใส่เลยสักเม็ดก็ได้นะคะ
ค่ะ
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 อ่าตัวเครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีดอกเกลือ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บที่ทั่วๆไปหรือจะน้ำตาลอ้อยแว่นก็ได้อ่ะของที่เรามีอะค่ะ
ค่ะหอมกระเทียมก็ดูตามความร้อนของผู้รับประทาน
นะคะ ใช่ค่ะใช่
ถ้าร้อนมากก็ใส่น้อยลง
ใช่ค่ะลดลด
ค่ะ
อ่าลดได้เลยตามภาวะอาการของผู้ป่วยแต่ละเวลานั้นนะคะ
ค่ะ ถ้าเย็นก็ใส่ได้เยอะ
ใช่ใช่หรือว่าเราไปอยู่ในที่อากาศหนาวเย็น
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะก็ปรับได้นะคะ
ค่ะ
อ่าในเมนูวันนี้ก็เอ่อ วันนี้เราใช้หัวกระเทียมประมาณ เป็นกระเทียมจีนมาเลยหัวโตนะ <laughs> ก็เลยหัวใหญ่หนึ่งหัว
ค่ะ
ใช้หัวหอมแดงประมาณห้าหรือหกหัวแล้วแต่ขนาด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่
หรือเราจะลด ปริมาณได้อย่างที่พี่หมอบอก
ค่ะ แล้วแต่มะเขือที่เรามี
<laughs> อ่าวันวันนั้นมะเขืออาจจะมีสามลูกเราก็ต้องลดสัดส่วนล่งใช่
<laughs> ว่ามะเขือเรามีเท่าไหร่ ใช ใช่ตามสัดส่วนของ
ใช่วิธีการหาวิธีการทำนะคะเราหลังจากที่เราเอามะเขือเปราะมะเขือยาวเนี่ยอ่าเราเอาไปต้มแล้วนะคะต้มจนนิ่มอะค่ะอ่าหลังจากนั้นก็
เครื่องที่มี
เอาขึ้นพักไว้แล้วก็ เอาพริกหอมกระเทียมค่ะลงไปต้มก็ได้หรือบางทีแค่ลวกๆเพราะบางคนก็ไม่ได้ต้องการเละมากก็แค่ลวกๆก็ได้แล้วก็เอาพริกหอมกระเทียมขึ้นมานะคะ
อืม อืม
ไฟถั่วเนี่ยที่มันสุกยากเราจำเป็นต้องต้มเลยต้มต้มเหมือนเราต้มถั่วเพื่อจะทานเนี่ยค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ ตักประมาณ สำหรับถ้วยชุดนี้นะคะเมนูเนี้ยเราใช้อยู่แค่สี่ช้อนไม่ได้ใส่เยอะเพราะเราแค่ต้องการโปรตีนนิดหน่อยแล้วก็
อืม
ค่ะ
ต้องการความ
เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อนะคะอ่าก็ประมาณสี่ช้อน
อืม
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราก็เริ่มเอามาปรุงนะคะโดยเอาพริกหอมกระเทียมเนี่ยค่ะตำโขกรวมกันนะคะ
อืม
จนเขาพอแหลกนะคะพอแหลกเสร็จก็เราก็เริ่มใส่ถั่วเพราะถั่วเนี่ยเขาจะหยาบกว่าพวกมะเขือก็ตำต่อไปค่ะตำตำตำเสร็จก็ ใส่ มะเขือที่ลวกจนนิ่มแล้วนะคะก็ค่อยใส่ทีละอย่างก็ได้
อืม ค่ะ
คนจะได้ไม่ไม่ไม่ล้นครกตั้งแต่แรกเราก็ตำมะเขือเสร็จก็ใส่มะเขือยาวต่อ
อืม
อ่ะพอหลังจาก เขา ได้ประมาณที่เราเห็นว่าความชอบของเราบางคนชอบหยาบเยอะบางคนชอบให้มัน
อืมให้มันละเอียด
เป็นชิ้นๆบ้าง
อ่าใช่ค่ะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันก็เอาที่เรารู้สึกว่าเออประมาณเนี้ยเราโอเคว่า
อืม
ชอบ texture ขนาดนี้นะก็ เริ่มปรุงรสค่ะก็ใส่เอ่อ
อืม
ดอกเกลือ
หาจะดอกเกลือก่อนก็ได้หรือน้ำตาลก่อนก็ได้แต่อันนี้เราเห็นว่าน้ำตาลเป็นก้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลตำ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 
น้ำตาลที่อ่า
อื
ตำค่ะแล้วก็ปรุงด้วยเกลือสักไม่เกินครึ่งช้อนชาหรือว่าถ้าคนที่มีภาวะที่แบบร้อนมากอ่ะแล้วอยากลดเค็มจะไม่ใส่ก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตัวมะเขือเนี่ยเขามีรสหวานของเขาอยู่แล้วค่ะ
ม
อืม
ค่ะ
ก็มีรสชาติบางคนต้องการทานรสธรรมชาติจะไม่ปรุงก็ได้
ค่ะ
อืม
นะคะน้ำตาลก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ของ
ถ้าคน
อืม
พี่ของพี่ทำจะไม่ใส่น้ำตาลเลย
ต้องการรสธรรมชาติก็ไม่ต้องปรุง ใช่ค่ะสามารถได้ค่ะถ้า
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเออเราต้องการที่จะตัดรสเค็มรสหวานเนี่ยค่ะเราก็สามารถตัดออกไปเลยก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่ในผู้ป่วยที่เหมือนมาทดลองทานอาหารในแนวแพทย์วิถีธรรมแล้วยัง ยังต้องมีรสอยู่อ่ะเพราะยังไม่สามารถรับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จืดได้
อืม อืม
จริงๆมันไม่จืดแต่ว่าเขาไม่ชินกับ เขาต้องปรับลิ้นสักสักนะระยะหนึ่งให้เขา
อืม ใช่
รับรสธรรมชาติได้เขาก็ถึง
ค่ะ จะได้ทานง่ายขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เอื้อคนที่มาเรียนรู้น้ำพริกแนวแพทย์วิถีธรรมแต่ยังมีรสชาติเราก็เลยปรุงน้ำตาลเกลือนิด
อืม ค่ะ
ค่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เสร็จแล้วนะคะเมนูน้ำพริกของเราวันนี้
น้ำพริก
น้ำพริกสองเกลอ
สองเกลอ
เพราะจากปกติแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าน้ำพริกเนี่ยจะต้องรสจัดแล้วก็เผ็ดด้วย
อืม
แต่ของแพทย์วิถีธรรมหรือว่าพวธของเราเนี่ย เราก็เลยมีสโลแกนของเรานะคะ ก็คือว่า
ค่ะ
รส
รสไม่จัด
ไม่จัดเผ็ดไม่
เผ็ดไม่มาก สมดุลร้อนเย็น ค่ะ
ซึ่งเข้ากับหลักการแพทย์วิถีธรรมก็คือรสไม่จัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราจะปรุงแค่ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ ก็คือแล้วแต่ว่า สมดุลของเราเป็นยังไง ร้อนมาก
ค่ะ
เย็นมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เผ็ดไม่มากก็คือใส่เม็ดสองเม็ดแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว เพราะว่าเรากินจืดซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่วันหนึ่งวันใดที่เรามีร่างกายที่แบบ
อืม
ไม่ค่อยมีแรงพลังตกก็ต้องใส่ความร้อนก็คือเผ็ด
อาจจะ พลังตก อ่า อ่า ใช
นิดหน่อย่เท่านั้นเอง
ใช่
เพราะว่าเผ็ดกว่านี้ก็กินไม่ได้ และที่สำคัญก็คือสมดุลร้อนเย็นนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม
สังเกตได้ว่าน้ำพริกก็จะเป็นฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ฉะนั้นผักที่เราจะนำมากินแนมด้วยก็จะเป็นผักฤทธิ์เย็น
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ร้อนบ้างเพื่อที่จะให้
่
ค่ะ
สมดุลนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของพี่แก้วที่วันนี้ทำเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อของพี่ก็จะเป็นเมนูชื่อ เมนูน้ำพริกพญายอ
พญายอ
อืม
<laughs> คือ
ชื่อหรูไหม
หรูมากค่ะ
อืมแล้วรู้จักไหมคะพญายอ
งงตอนแรกไม่รู้
งงใช่ไหมคะอ๋อทุกคนอาจจะไม่เคยไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะแต่จริงๆแล้วก็คือน้ำพริกเสลดพังพรตัวเมีย
ค่ะ
นะคะเมนูเนี้ยก็คือตอนที่เราทำทำทำอยู่ที่ศูนย์นะเนาะเวลาที่เราจัดค่ายเนี่ยบางทีเรามีการทำผลิตยาขึ้นมาแล้วเรามันต้องมีการทำตัวสกัดร้อนเนี่ย
ค่ะ
มันตัวเสลดพังพรตัวเมียเนี่ยค่ะเขาสามารถอยู่ในอยู่ในส่วนผสมของยาทีนี้บางทีเป็นคนที่ช่างเสียดายของเราก็เอามาชิมนะเอามาชิมย่านางชิมชิมใบเตยชิมอ้าวเสลดพังพรอร่อยมากเลย
ค่ะ คือใบเขาเขาบางไง
ก็อยู่ที่ค่าย ใบเขาบางแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ
อ่าแก้เคี้ยวได้
กรอบเร็วแล้วเขาก็หอมนุ่ม
ที่บอกเพราะว่าชิมมาแล้วค่ะ
แล้วมีความหวานหวาน
ใช่
ค่ะก็ตอนอยู่ค่ายเนี่ยถ้าพี่น้องชาวค่ายที่เคยเคยอยู่ในค่ายเราเนี่ย
ใช่พี่พี่แก้วจะมาให้ชิม
บางคนได้รับการแจก
ใช่
ใส่ถุงเนาะ
เหมือนสาหร่ายแค่
อ่าแล้วก็โรยเกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดเดียวเองรสชาติดีมาก
อ่าใส่เกลือนิดนึงใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะลูกสาวชอบทานมากเลยอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้มาพิเศษค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงคะวันนี้
คราวนี้ ตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็คืออาจารย์หมอก็บอกว่าเออมีดำริขึ้นมาว่าให้เราทำน้ำพริกใจเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมาทำน้ำพริกประกวดอะไรกับเขาหรอก แต่ก็เนาะอาจารย์มีดำริมาเราก็อยากเออเอาไว้ดิแต่พอวันนี้ที่นัดกันว่าเออจะมาทำเราก็ เอาวะ น้ำพริกนี่แหละพญายอนี่แหละเพราะว่า
ที่เราถนัดใช่ไหม ที่ถนัด
ถนัดอยู่แล้วที่บ้านมีเยอะนะแล้วปกติคือเออเสลดพังพรตัวเมียเนี่ยเรามาทานสดอยู่แล้วเป็นประจำแล้วบางทีเราก็มาปั่นทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเป็นหลักอยู่แล้วเราก็เออไหนๆเราก็ทำตรงนี้ด้วยนะก็เลยเอามาเป็นเมนูนี้แล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
มันเราประทับใจเสลดพังพรว่าเออมันมันอร่อยแต่คราวนี้ที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรอกเพราะว่าเสลดพังพรตัวเมียเขามีหลายชื่อ
มีชื่อพญายออยู่แล้ว
เขามีชื่อว่าชื่อพญายอด้วยคราวนี้มันก็ฟังดูหรูดีนะอ่
ค่ะ
อ่าเอาบ
า
แล้วทำยังไงทำยังไงบ้าง
อกวิธีทำเลย
วิธีทำเราก็เอออย่างนี้ก็ส่วนผสมมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับน้ำพริกทั่วไปเนาะก็คือมีกระเทียมหอมแดงพริกพริกแห้งนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
แล้วก็มีดอกเกลือ
ค่ะ
แล้ววันนี้พิเศษนิดนึงมีมีใบมะกรูดด้วยแล้วพิเศษอีกนิดนึงคือนอกจากที่เรามีเสลดพังพรตัวเมียแล้วเนี่ยก็มีถั่วซึ่งเป็นถั่วลายเสือ
อ๋อ ถั่วลายเสือค่ะ
นะคะซึ่งก็เอาสิ่งสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะมาซอยให้บางๆหน่อยนึง แล้วก็ลงไปทอดในกระทะนะคะเราก็จะทอดทีละอย่างค่ะ
ค่ะ
ทอดทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็ตักขึ้นมาพักเสร็จแล้วพอตักขึ้นมาพักเสร็จแล้วแล้วเราก็มาปรุงปรุงรสชาติแต่ว่ามีน้ำมะขามเปียกที่จะมาเป็นตัวน้ำปรุงเพื่อว่าให้มีรสชาติเอ่อรสชาติที่มันสามารถทานได้อร่อยอร่อยลิ้นนะกระตุ้นต่อมความอยากทานผัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
มากนะคะ
ทานได้มากขึ้น
ก็จะเอาเอ่อน้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มาเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือ อ่า
เสร็จแล้วพอได้ตรงนี้ปั๊บแล้วเราก็มาคลุกเคล้ากัน
ค่ะ
ค่ะก็ออกมา
ก็จะได้เป็นเมนูนี้เลย
นางเอกของของแก้วก็จะอย่างนี้ค่ะสวยหรูนะ
เมื่อกี้นี่ตกใจ
รสดีมาก
ค่ะ
มาก
เติมโปรตีน
เสริมโปรตีนนะคะก็คือถั่วลายเสือค่ะเราก็ลงเลยนะคะ
ก็คือถั่วลายเสือ ค่ะ ค่ะโห
พี่น้องอาจจะเอาไป โขลกก็ได้นะให้ละเอียดอีกหน่อยนึงแล้วก็ทานก็ได้นะคะหรือว่าไม่ต้องโขลกก็ได้ก็คลุกได้เลยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกพญายอ
การทำน้ำพริกแบบนี้นะคะท่านอาจารย์ก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราทำน้ำพริกโดยทั่วไปใช่ไหมคะ
อืม อืม
ค่ะ
ไม่มีของทอดเนี่ยการทอดเนี่ยจะเป็นการจูงใจให้กับเด็ก
ค่ะ ใช่
เด็ก
ค่ะ
หรือบางท่านที่ไม่ได้กินน้ำพริกเนี่ยให้หันกลับมากินน้ำพริกพร้อมกับผักนั่นเองนะคะก็เป็นการ
ใช่
ทำอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะให้พี่น้องและผู้ชมทางบ้านนะคะกลับไปประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่นำไปแล้วสองเมนู
อืม
ต่อไปค่ะเมนูที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกกระท้อนค่ะ
อืม
น้ำพริกกระท้อนซึ่งเหมาะกับฤดูนี้กระท้อน
ค่ะ
ค่ะ
เยอะมาก
กระท้อนเยอะค่ะ
พี่หมอรัฐไม่เคยทำกับข้าวนะคะ แต่วันนี้สามารถปรุงน้ำพริกได้ ฉะนั้นน้ำพริกสูตรหมอเขียวใครๆก็ทำได้ เชิญพี่
<laughs>
พี่หมอรัฐบอกวิธีการทำเลยค่ะ
ค่ะ คือกระท้อนเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นกระท้อนห่อเนี่ยมันก็กินสดๆได้ถูกไหมคะ
อืม
เราส่วนใหญ่เราจะเจอกระท้อนเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวมาก
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะกินแต่เม็ด เปลือกเราก็ทิ้งหมดเลยนะคะ
อืม อืม
ก็เลยเสียดายนะคะ ก็เลยเอาปอกเปลือกภายนอกออก
เนื้อ
แล้วเราก็สับนะคะ สับรอบลูกเลยนะคะ แล้วก็ไปแช่ในน้ำเกลือเพื่อลดความเปรี้ยว
ค่ะ
ของกระท้อนออก
อืม
ที่เราให้มันลดความเปรี้ยว เพราะเราจะได้ประหยัดเกลือประหยัดน้ำตาลค่ะเหตุผลของ
อืม
อืม
เรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาปรุงรสได้นะคะถ้ามันเปรี้ยวมากนะคะ
อืม
เราชิมแล้วความเปรี้ยวมันยังไม่ลด เราก็แช่ต่ออีก
ค่ะ
ค่ะ
นานขึ้นได้นะคะ
การแช่ก็มีส่วนที่จะทำให้กระท้อน
อืม
ใช่
ไม่ดำด้วยนะคะเมื่อกี้พี่หมอทำแบบ
อืม
ใช่
สีสวยมากเลย
ค่ะ
กระท้อนไม่ดำด้วย
ค่ะไม่ดำ
แล้วก็ลดความเปรี้ยวลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อเราแช่เกลือเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สงเอาขึ้นมาจากน้ำนะคะ
ค่ะให้สะเด็ดน้ำ
แล้วก็บิดให้แห้งนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ ให้แห้งเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นหั่นขวางคราวนี้ ตอนแรกเราหั่นตามยาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็หั่นขวางให้ชิ้นเล็กลง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เตรียมทำน้ำพริกของเรา
อืม
น้ำพริกกระท้อนเนี่ยทำง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เอาหอมนะคะ หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกสด พริกขี้หนูสักหนึ่งหรือสองเม็ดนะคะ
อืม
เอามาตำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของกระท้อนของเรานะคะ ถ้าถ้วยขนาดนี้เราใช้หอมแดงสักสามหัว
อืม
กระเทียมสักสองกลีบใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
กระเทียม กระเทียมจีนนะคะสองกลีบใหญ่นะคะ
ค่ะ
หั่นให้ชิ้นเล็กลงแล้วก็ลงไปตำ ส่วนพริกเนี่ยเราก็ไม่ต้องหั่นเลย เราลงไปตำทั้งเม็ด มันจะได้ไม่แตกเยอะ
อืม
ใส่กี่เม็ดคะของพี่
สองทีสองเม็ดค่ะ
สองสองเม็ด
สองเม็ดเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
สองเม็ด แล้วก็ตำก็ยังไม่ทันจะแหลกดีนะคะ
เพราะว่าการตำที่แหลกมากเพราะอะไรคะ
มันจะไม่เผ็ด
<laughs> จะเผ็ดนะ
ไม่อยากให้มันเผ็ดมาก
ใช่ค่ะ ก็
นะคะ
<laughs>
คือว่าถ้าเราตำให้ละเอียดมากเท่าไหร่
มันก็
ความ
เขา
จะเผ็ด
เผ็ด
ก็จะยิ่งเผ็ดมาก
มาก
อืม
นั่นเอง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เอาหอมกระเทียมพริกตำก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เอากระท้อนที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ที่หายเปรี้ยวหน่อยแล้วเนี่ยนะคะ เอาลงมาตำ เราก็ปรุงด้วย อันนี้เราต้องปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้เป็นไฟบังคับนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
นะคะ
ตัดตัดเปรี้ยวใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนมะเขือนะคะ ถ้าน้ำพริกมะเขือใส่แต่เกลืออย่างเดียวก็โอ
อ๋อ
อื
เค
ใช
แต่กระท้
ม
่
อนเนี่ยเนื่องจากความเปรี้ยวมันยังหลงเหลืออยู่ ก็ต้องมีน้ำตาลมะพร้าว
อืม
อืม
แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วเราต้องค่อยๆชิมค่ะ คือน้ำพริกสูตรหมอเขียวเนี่ย เราจะไม่เอาเครื่องปรุงลงไปทีเยอะๆนะคะนี่เนี่ยเราได้งาขาวงาดำมาโรยหน้า
ค่ะ
เพื่อให้ดูน่ารับประทาน
อืม
แล้วก็เอาพริกสดมาวางอยู่
ค่ะ อืม
นะคะ
ก็ตัวนี้นะคะ
เราก็สามารถแกล้มกับผักได้ทุกชนิด
อืม
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกระท้อน พวธค่ะ
ตัวงาเนี่ยก็จะช่วยเรื่องโปรตีนด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เป็นเมนูใหม่เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะรสชาติดีมากไม่ใช่ชมกันเองนะคะแต่รสดี
ดีค่ะรสชาติดี
กลมกล่อม
จริงๆค่ะ
กลมกล่อม
ต่อไปนะคะ อีกท่านหนึ่งซึ่งไม่เคยทำอาหารเช่นกัน
อืม
แล้วมาทำเมนูที่ แปลกวันนี้ก็คือหัวปลีจากปกติแล้วเนี่ยที่แหม่มทำนะคะ
อืม
ก็จะมี ต้มยำหัวปลี ทอดมันหัวปลี แกงเลียงแกงอ่อมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
หมกหัวปลีหมกหัวปลี
จากต่างประเทศ หัวปลีก็ทำแต่ต่างประเทศเขากำลังฮอตฮิตมาก
เออ
หัวปลีอย่างแพงเนาะ
แพงมาก
อืม
เขาทำเมนูหลากหลายแหม่มก็เลยลองทำ
ค่ะ
มัสมั่นหัวปลี
อืม
อันนี้ก็ว่าเด็ดแล้วนะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเอามาทำน้ำพริกค่ะวันนี้
ค่ะ
อืม
แล้วพี่น้องหมูเนี่ยมาช่วยเป็นไงคะทำอันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้ถือว่ามาเป็นนักเรียนนะคะ คือเราเนี่ย ทำมาอาหารไม่เป็น
อืม
แต่ว่าพอมาทำวันนี้คิดว่าหน้าหัวปีมันจะทำน้ำพริกยังไงนะมันมันไม่น่าจะทำได้อะแต่แค่แบบมามาทำเรียนรู้กับพี่แหม่มอะ
อืม
อืม
ค่ะรู้สึกว่ามันทำง่ายแล้วก็คือทานง่ายมากคือวางช้อนไม่ได้ค่ะ วางช้อนไม่ได้จริงๆแล้วคือเราอ่ะเราเหมือนกับเราโตมากับการกินผักสลัดหรือว่าน้ำสลัดใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราก็กินแต่ของแบบ ที่ปรุงเยอะแล้วก็ราคาแพงน้ำสลัดเราก็ไม่เคยมากินแบบน้ำพริกพื้นบ้านนะคะตั้งแต่เด็ก
อืม
พอเรามากินน้ำพริกแบบเนี้ยแล้วก็มากินผักที่มันอายุยืนมากกว่าผักสลัดอื่นๆที่มันมันปลูกยากค่ะก็รู้สึกมันดีแล้วมันเข้ากันมากมันทำให้หนูกินผักได้มากเพราะจริงๆเนี่ยหนูไม่ชอบกินผักเลยอะ
อืม อืม ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้อันนี้สารภาพตามตรง คือการมาได้เรียนรู้วิธีการนะคะมันทำให้เราเราเราเข้าใจแล้วรู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดกินง่ายแล้วก็สามารถให้คนในบ้านกินได้ด้วยเด็กก็กินได้คือ
อืม
อืม
มันดีทุกอย่างอะค่ะเราก็ เออ สามารถที่จะเอามากินแบบ ตอนช่วงแบบอากาศแบบเนี้ยที่แบบอากาศแบบกึ่งร้อนกึ่งเย็นนะคะก็มาปรับสมดุลได้ก็คือเป็นเมนูที่หนูประทับใจมากนะคะก็
อืม
ทำยังไงคะ
ทำยังไงนะคะ วิธีทำนะคะน้ำพริกหัวปีวันนี้ที่หมูมาเรียนรู้นะคะก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เริ่มแรกก็คือเอา หัวปีนะคะมาหั่นให้เป็นลูกเต๋าก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาไปแช่ในน้ำมะนาวนะคะ ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ให้ไม่มีความชื้นนะคะ เกาะเข้าไปในเนื้อ ทีนี้เราก็ตั้งไฟ ตั้งไฟกลางเท่านั้นนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไป แล้วก็ทอดหัวปีค่ะ ให้พอเหลืองกรอบพอสุกอะค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆทอดทีละอย่างนะคะ ก็คือเอา หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมที่หั่นบางๆเอาไว้ค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ ทอดทีละอย่างเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เราก็เทน้ำมันออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกค่ะ มา มาเคี่ยวอะค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ เกลือ แล้วก็ ตัวน้ำ น้ำ น้ำมะขามเปียกค่ะ เคี่ยวละลายให้ ให้เข้ากัน จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่เราพักไว้เนี่ย เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาทีนี้ถ้าสมมติเรามีใบมะกรูดก็อาจจะมาซอยเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติขึ้นเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ
อืมนี่ไง
เนี่ยค่ะ
นี่ไงคะ เป็นรสชาติที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือปกติเราก็ไม่เคยทำอะนะ วันนี้ก็เลยลองทำดูและชิมดูแล้วด้วย รสชาติเป็นไงคะพี่น้อง
ใช่
ดีมาก
เป็นไงกันบ้างคะ
รสดี
ค่ะ ดีมากค่ะ
ดีค่ะ
<laughs> อร่อยเพลิน
จะบอ
ของ
ค่ะ
กว่า
ทอดเนี่ยมันมีเสน่ห์
ค่ะ
จับอะไรไปทอดก็อร่อยค่ะ
อืมค่ะ
ท่านอาจารย์ก็เลยดำริบอกว่าให้เราทำเมนูน้ำพริกที่เป็นส่วนผสมของพืชผักนำไปทอด
อืม
เราก็ได้วันนี้สองเมนูแล้วนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่แก้วก็ใช้ทอดเช่นกัน
ค่ะ
เป็น
ใช่
ค่ะ
เสลดพังพรที่หาได้ง่ายและอยู่
ค่ะ ค่ะ ใกล้ตัวเราใช่
ใกล้ตัวเราหัวปีก็หาได้ง่าย
ค่ะ
ใช่
ใช
ใช่ค่ะใช่
่
ถูกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ส่วนของพี่หมูเนี่ย
ค่ะ
เป็นเบสิก
เบสิกค่ะ
ที่เรามีง่ายๆ ตัวตั้งต้นก็คือพริกหอมกระเทียม
ใช่
แล้วเรามีอะไรในบ้านเราก็สามารถที่จะนำมาปรุงเป็นน้ำพริกได้ เช่นมีขนุน
ได้หมดเลย
มี มีขนุนอ่อน
ได้หมด
มีอะไรอีกอะ
อ่า พวก
เห็ด
ใช่ค่ะ เห็ดก็ได้
แล้วก็มีหัวปีนี่ก็ได้
ฟักทองก็ได้
ใช่ค่ะ
ฟักทองก็เอามาทำน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
พริกได้
อืม
ค่ะ
หลากหลายมาก
หลากหลาย
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนแค่ตัวที่วัตถุดิบหลัก
มาก ตัวหลักของเขา
ใช่ค่ะ
ของเขา
ค่ะ ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกที่ท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกาจน ได้ให้พี่น้องพวกเราเนี่ยก็คือทีมงานจิตอาสานะคะว่า ให้เราเนี่ยเผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือน้ำพริก
ค่ะ
ให้กับพี่น้องและผู้ชมทางบ้านได้นำไปปรับใช้
ค่ะ
ในชีวิตประจำวัน ท่านสามารถที่จะ
อืม
ปรับเพิ่มเสริมแต่งได้นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้กินผักกันเยอะๆนั่นเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะของพวกเราเนี่ยเป็นนักมังสวิรัติ
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นท่านที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะลดลดลดแล้วก็มากินผักเพื่อที่จะให้สุขภาพดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำพริกของเราสโลแกน หนึ่ง รส
รสไม่
ไม่จัด
ไม่จัด
จัด
เผ็ดไม่มาก
เผ็ดไม่มากสมดุลร้อนเย็น
ค่ะและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สาธุค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์